สรุปผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดย นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้บริหารสถานศึกษา และมีบุคลากรดังต่อไปนี้ ข้าราชการครู 2 คน ครูอาสาสมัคร 5 คน ครูกศนตำบล 26 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 21 คน บรรณารักษ์ 2 คน พนักงานบริการ 3 คน พนักงานขับรถ 1 คน รวมทั้งหมดจำนวน 60 คน รูปแบบการจัดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ได้มอบหมายให้ครูกศนตำบลทั้ง 16 ตำบล ส่งเสริมอาชีพตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มาจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนมีดังต่อไปนี้ 1. รูปแบบกลุ่มสนใจ โดยมีผู้เรียนตั้งแต่ 6 คนขึ้นไป หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง อาทิเช่น หลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการสานตะกร้าจากไม้ไผ่ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการสานกระติบข้าวจากไม้ไผ่ เป็นต้น 2. รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ผู้เรียนตั้งแต่ 11 คนขึ้นไป จัดหลักสูตรตั้งแต่ 31 ชั่วโมงขึ้นไป อาทิเช่น หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรช่างไฟฟ้า หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรการเพาะพันธุ์ไม้ดอก ดอกดาวเรือง เป็นต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสกลนคร ดำเนินการจัดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ไตรมาส 1-2 เป้าหมาย 384 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 450 คน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนไตรมาส 3 เป้าหมายจำนวน 276 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 309 คน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนไตรมาส 4 เป้าหมายจำนวน 242 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 283 คน รวมทั้งปีงบประมาณเป้าหมายจำนวน 902 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 1,042 คน